เข้ามาสู่ free weight training นะคะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะพูดถึง tips ในการตัดสินใจว่าเราจะยกน้ำหนักหนักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พูดถึงประโยชน์แล้วก็โทษของการฝึกแบบ free weight training ด้วยนะคะ โอเค เรามาดู weight training tips กันต่อเลยนะคะ อันแรกเขาเรียกว่า training for maximum strength นะคะ maximum แปลว่าสูงสุดใช่ไหมคะ strength ก็คือความแข็งแกร่ง ลักษณะนี้ก็คือเพื่อที่จะทำการยกน้ำหนักให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะจำไว้ว่าถ้ายกน้ำหนักมากเท่าไหร่จำนวนรอบก็จะน้อยเท่านั้นนะคะ ลักษณะที่จำก็คือให้จำอย่างนี้นะ low ก็คือต่ำเนาะ high ก็คือสูง low reps แล้วก็ high weights นั่นเองนะคะ ก็คือรอบน้อยแต่ว่าน้ำหนักสูงนั่นเองนะคะ เวลาที่เราคำนวณก็จะใช้หลักก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่ง อาร์ เอ็ม ที่เรายกได้ อย่างเช่นสมมุติว่าคนนึงยกได้ ห้าสิบ กิโล อย่างเงี้ย เราก็เอา ห้าสิบ คูณด้วย ศูนย์จุดเก้า นะคะ เราก็จะได้จำนวนของน้ำหนักที่เราควรจะต้องยกนะคะ แล้วก็เมื่อได้จำนวนนี้แล้วเนี่ย เราก็จะยกทั้งหมด หก รอบด้วยกันนะคะ ยกไม่เยอะมากนะ เอาแค่ หก รอบก็พอ เพราะว่ามันหนักมากใช่ไหมคะ อันนี้คือเพื่อที่จะให้เกิด strength นั่นเองเนาะ แบบที่สองค่ะ training for strength endurance นะ ทีนี้จะเป็น endurance ก็คือทำให้มีความทนทานที่สามารถยกได้หลาย ๆ รอบนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนถ้ามันเป็น endurance เนี่ย มันก็น้ำหนักก็ไม่ควรจะเยอะมากนะคะ แต่รอบก็จะสูงหน่อยนะ high reps แล้วก็ light weights นั่นเอง จริง ๆ light to medium ก็ได้นะคะ แต่ว่า light จะดีกว่า เพราะว่าเป็น endurance ใช่ไหมคะนะดังนั้นเนี่ยนะคะ น้ำหนักที่เราจะยกก็คือคิดจาก หนึ่ง อาร์ เอ็ม ที่เรายกได้ตะกี้ยกตัวอย่างเช่น ห้าสิบ กิโลใช่ไหมคะ เราก็หาที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ คูณเข้าไป ได้จำนวนเท่าไหร่มา แล้วก็ยกทั้งหมด ยี่สิบ รอบนะ อันนี้จะยกสูงที่สุดเลย endurance เนี่ยจำนวนรอบจะสูงที่สุดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ training for elastic strength นะคะ elastic strength ก็คือให้มีความยืดหยุ่นสูง แต่ว่าก็คือพูดง่ายๆมันจะยกน้ำหนักอยู่ที่ปานกลางนะคะ ไม่ได้ต่ำมากแล้วก็ไม่ได้สูงมากนั่นเอง medium reps and weights ก็คือจำนวนรอบแล้วก็น้ำหนักที่ยกเนี่ยก็จะอยู่ในระดับกลางนั่นเองนะคะคำนวณหาน้ำหนักจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่ง อาร์ เอ็ม เท่าไหร่ แล้วเราก็ยกทั้งหมด สิบสอง รอบนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ tips ในการที่เราจะยกน้ำหนักในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือถ้าอยากจะยก maximum ทำเท่านี้ ยกให้เกิด endurance ทำเท่านี้ แล้วถ้าเกิดยกให้เกิด elastic strength นะคะ ก็ทำเท่านี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้ต่อไปนะคะ after training หลังจากที่เราทำการ train แล้วนะคะ help reduce soreness, prevent cramps, increase joint movement, release waste product lactic acid นะคะ โอเค เรามาดูความหมายกันหน่อยดีไหมก่อนที่จะมาแปลตรงนี้นะคะ อ่ะ ฟังแล้วพูดตามครูนะคะ คำแรกนะคะ elastic elastic นะคะ แปลว่ายืดหยุ่น cramp cramp แปลว่าตะคริวนะคะ ต่อไป soreness soreness แปลว่าความเมื่อยล้า waste product waste product นะคะ แปลว่าของเสียนะคะ ต่อไป prevent prevent แปลว่าป้องกัน สุดท้ายค่ะ lactic acid lactic acid นะคะ แปลว่ากรดแลคติกนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือของเสียที่ร่างกายผลิตออกมาหลังจากที่เอาพลังงานไปใช้ทำกิจกรรมต่างๆ นั่นเอง เราจะรู้ได้เมื่อ lactic acid มันออกมา มันจะมีอาการแบบเหมือนไหม้รู้สึกแสบร้อนที่ขา แล้วก็รู้สึกเมื่อยวิ่งไม่ออกประมาณนี้นั่นแหละ แสดงว่ากรดแลคติกมันกำลังออกมาที่ขาของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ทีหลังเนาะ แต่เอาความหมายมาแปลก่อนนะคะ หลังจากที่ได้ทำการฝึกซ้อมแล้วเนี่ยนะคะ help reduce soreness ก็คือช่วยในการลดความเมื่อยล้านะคะ prevent cramps ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดการเป็นตะคริวนะคะ แล้วก็ increase joint movement ก็คือการเพิ่มนะคะการเคลื่อนไหวให้กับข้อต่อของเรานะคะ รวมถึง release waste products ก็คือต้องมีการปล่อยนะคะของเสียออกจากร่างกายนั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆว่าหลังจากทำการยกน้ำหนักแล้วก็จะต้องมีการทำ cool down ในส่วนของกล้ามเนื้อตรงนั้นด้วย หรืออาจจะมีการนวดอะไรก็ว่ากันไปนะคะ สุดท้ายค่ะ เรามาพูดถึง advantage ก็คือประโยชน์ของ free weight แล้วก็ disadvantage กันดีกว่านะคะ advantage นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนเหมือนกันในแต่ละ training tips ด้วยกันนะ แต่ละอันก็จะเหมือนเหมือนกัน can be made for sport specific สามารถทำให้เฉพาะเจาะจงของกีฬาแต่ละประเภทนะคะ and specific muscle group นะ แล้วก็สามารถที่จะ train muscle group เฉพาะเจาะจงในแต่ละที่ได้ด้วยนะคะ can train for either muscular strength or muscular endurance นะคะ การยก free weight เนี่ยสามารถ train ได้ทั้งนะคำว่า either แปลว่าทั้งนะคะ อ่านว่า either หรือ either ก็ได้นะคะ ทั้ง muscular strength หรือ muscular endurance ก็ได้ คือสามารถที่จะ train ให้เกิด strength ก็คือยกขึ้นยกลงได้บ่อยๆ หรือเอ่อ no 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 sorry muscular strength คือสามารถที่จะยกน้ำหนักได้มากๆนะต่อหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยนะคะเทรนความแข็งแกร่ง หรืออาจจะ endurance ก็คือยกขึ้นยกลงนะทำได้ทั้งสองอย่างเลยสามารถทำได้นะคะ ข้อเสียแน่นอน need special knowledge and technique ก็คือต้องการให้มี knowledge knowledge แปลว่าความรู้นะคะ ต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะ แล้วก็ต้องมีเทคนิคพิเศษด้วยนะคะ คือการยกน้ำหนักมันไม่ใช่ยกเล่นๆได้ เพราะว่ามันบาดเจ็บได้ถูกไหมคะ need special equipment ต้องการอุปกรณ์พิเศษนั่นเองนะ บางทีเนี่ยเราอยากจะ train ในบางส่วนนะคะ ร่างกายเราต้องการการ train ในบางส่วน ดังนั้นก็เลยต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรประมาณนี้ ต่อไป equipment is expensive นะแน่นอนอุปกรณ์มันก็ expensive ก็แปลว่าราคาแพงนั่นเองนะ แพง อุปกรณ์แพง และสุดท้ายค่ะ need a spotter ก็คือต้องการผู้ช่วยดูแลต้องการคนดูนั่นเองนะเราทำเองไม่ได้นะคะ เอาละค่ะ นี่คือทั้งหมดของ free weight training นะคะ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไป train เรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามดูในซีรีส์ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ